ยอดเกินสามร้อยลูกค้าเลือกของแถมได้เลยค่ะ
มีอะไรบ้างคะพี่
ตามนี้เลยค่ะ มีทั้งแก้วแล้วก็กระเป๋านะคะ
หนูขอดูแก้วสีแดงกับสีม่วงหน่อยค่ะ
คิวยาวจังเลย
นี่ค่ะ เอาใบไหนดีคะ
เอาสีแดงค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ลูกค้าคิดตังค์มาได้เลยค่ะ
ฮะอะไรนะ เออรีบๆเดี๋ยวตอนนี้แหละจะไปละเออนี่แหละจะไปตอนนี้แหละเดี๋ยวคิดตังค์แป๊บนึงคิดตังค์เลยค่ะ รีบ
ต่อคิวค่ะป้า หนูมาก่อน
หน้าก็สวย ไม่มีน้ำใจเลย
ตรงนั้นแหละแต่มันเป็นคราบเช็ดดีๆ
นิวมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
ทำความสะอาดช่วยแต้มอยู่
ทำไมไม่ไปแพ็คของ ของเราก็เยอะ
น้องมันทำคนเดียวพี่เมย์เดี๋ยวช่วยน้องก่อนแป๊บนึง
โอ้ยทีของตัวเองเยอะก็เยอะ
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ทำอะไรกันเด็ก
อ่ะป้านกมาพอดีเลย หนูมาตามนิวสามรอบแล้วค่ะ นิวก็ไม่แพ็คของสักที แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ที่หนูบอกว่าฝุ่นเยอะ ชันแต้ม
ๆ เออ ฝุ่นเยอะก็ช่วยกันทำความสะอาด มิตรภาพอ่ะ มันไม่ได้สร้างกันง่าย ๆ นะ โดยเฉพาะในที่ทำงานช่วยกันอ่ะดีแล้ว
อืมงั้นหนูไปแพ็คของรอนะคะ
แม่ค้าขอเปลี่ยนไซส์
ทำไมถึงจะเปลี่ยนคะ
ก็มันหนักอะแม่
มันหนัก
อ๋อ อันนี้เป็นไซส์ L ซื้อไปนานเท่าไหร่แล้วคะ
สองเดือน
สองเดือนแล้ว
โอ้สองเดือนเปลี่ยนไม่ได้แล้วค่ะลูกค้า
ทำไม
ทำไม
ถ้าภายในเจ็ดวันนะเปลี่ยนได้ แต่นี่มันสองเดือนแล้วนะคะ
ซื้อไปใช้ไม่กี่ครั้งเองนะ
ลูกฉันซื้อไปน่ะ ใช้ไม่กี่ครั้งเอง
จะใช้กี่ครั้งมันก็เปลี่ยนไม่ได้หรอกค่ะ
ใช้ไม่กี่ครั้งเองมันไม่เก่าหรอก สภาพมันยังปกติอยู่ ไปขายให้คนอื่นต่อเขาก็ไม่รู้หรอก มันหนัก ลูกฉันใช้ไม่ได้ เห็นไหมลูกฉันใช้จนแขนบวมหมดแล้วเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
<laughs> หนีบผมจนแขนบวมเลยเหรอคะ
ใช่ ลูกฉันเกิดมาไม่เคยถือของหนักเลยนะ ต้องมาปวดแขนเพราะเครื่องหนีบตัวนี้เหรอ
งั้นถ้าน้องไม่เคยถือของหนักคุณแม่ก็หนีบให้น้องละกันนะคะ เปลี่ยนไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ
เออ ก็จริงนะ ไปลูก ต่อไปหนูไม่ต้องปวดแขนละเดี๋ยวแม่หนีบให้เอง เดี๋ยวแม่ปวดแขนเอง
นิว พี่มีอะไรจะบอกอ๋อ
ฮ่าพี่หมวยท้องเหรอ พี่หมวยท้องได้ยังไงเนี่ย ใครเป็นพ่อเด็กแต่พี่หมวยจะท้องไม่ได้นะ พี่หมวยต้องทาอันนี้นำจู ถ้างั้นพี่หมวยจะท้องแตกลาย
นำจูหัวเชื้อบำรุงผิวเข้มข้นไอ้นิวเอามาให้พี่ทาทำไมท้องท้องพี่ไม่ได้แตก พี่แค่ปวด เออคุณกินอิ่มเห็นไหมท้องมันก็เลยโตเนี่ย เอาขึ้นไปเลย
เอากินอะไรเข้าไปวะนั่น ท้องใหญ่จัง ไอ้เราก็นึกว่าท้อง อดขายนำจูเลย วันนี้ในไลฟ์สดนะคะ เวลาห้าโมงถึงหกโมงเย็นนำจูสองซองหนึ่งร้อยบาทจ้า
เฮ้ยทุกคนวันนี้เรามีเครื่องหนีบดีๆมาบอก บอกเลยว่ารุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ร้านทำผมเขานิยมใช้กันนะนี่เราเอาความลับของร้านมาบอกทุกคนเลยนะเนี่ย เนี่ยทุกคนดูสิหนีบไปแค่ครั้งสองครั้งผมเราตรงเงามากเลยอะคือเราเป็นคนผมแห้งกระด้างมากเลยนะแต่พอเรามาเจอตัวนี้คือแบบมันเลิศผมคือสุขภาพดีตั้งแต่โคนจะลดปลายเลยทุกคนคือใครไม่มีไม่ได้แล้วนะ item ตัวนี้ต้องมีติดบ้านแล้วนะจ๊ะสาวๆ นี่ทุกคนดูความแตกต่างนะข้างที่หนีบกับข้างที่ไม่หนีบอันนี้หนีบเสร็จแล้วคือผมสวยมาก นี่ใครอยากมีผมสวยแบบเราจัดเลยนะจัดเลยคลิกกริ๊งเลยจ้า สั่งซื้อได้เลยราคาเบาๆสบายกระเป๋าจ้า
คิดเงินหน่อยค่ะ
ลูกอ่ะ อันนี้เหมาะกับหนูมากเลยนะเอาไปอันหนึ่ง
สวยจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทั้งหมดห้าร้อยสามสิบเก้าค่ะลูก
เอ้า ทำไมถึงเกินห้าร้อย
อันนี้ร้อยเก้าเก้าจ้ะลูก
ฮะ คิดเงินเหรอคะ
จ้ะร้อยเก้าเก้า
นี่ค่ะ
ขอบคุณจ้ะลูก
จ่ายเงินค่ะ
ห้าร้อยลบสองเก้าเก้า เหลือสองร้อยหนึ่งบาทอ่ะลูกเอากิ๊บไปปักผมนะห้าร้อยพอดี
กิฟอะไรคะป้า
กิ๊บปักผมไงเอาไปปักผมสวยๆนะลูก
หนูไม่เอาค่ะ หนูไม่ชอบปักกิฟแบบนี้
เอาไปเถอะลูกเงินหนูเหลือพอดีจะได้ไปปักสวยๆนะ
ไม่เอาค่ะ อย่ามายัดเยียด ทอนเงินมาให้หนูเลยป้า
บอกไม่ฟังบอกไม่เชื่อจะให้สวยๆไม่อยากสวยหรือไงอาตังทอนไป
ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวจะมาคิดค่าถุงหนูอีก
บี เอ็น บี Peach Make Perfect Lip Tint ลิปติ้นปากฉ่ำให้ความชุ่มชื้น ติดทนนาน มีสารบำรุงริมฝีปากจากสารสกัดธรรมชาติ หก ชนิด ใครที่ปากคล้ำปากดำ ลิปตัวนี้กลบสีปากได้ด้วยนะ ใครที่เป็นสายหวานเหมาะกับลิปตัวนี้มากเลย เพราะทาแล้วปากฉ่ำวาวสุด ยิ่งทาซ้ำสียิ่งสวย แถมยังมีสารบำรุงปากไม่ทำให้ปากแห้งอีกต่างหาก มีหลายสีให้เลือกเลย น้องยังติดทนกันน้ำกันเหงื่อ เดี๋ยวเราลองเอาทิชชู่มาเช็ดให้ดู ลิปติ้นคุณภาพดี สีสวย ติดทน กันน้ำ มาเลือกช็อปได้เลยที่อนนาช็อปบึงกาฬ หรือใครขี้เกียจออกจากบ้าน ร้านอนนาช็อปมีส่งเดลิเวอรี่นะ
สวัสดีค่ะลูกค้า
อันนี้มาใหม่ อันนี้ด้วยอุ้ยนี่ก็หมด อันนี้ด้วย คิดเงินค่ะ
หนึ่งพันสิบแปดบาทค่ะ
อันนี้ไม่เอาค่ะ อันนี้ก็ไม่เอา เอออันนี้ก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา เอาแค่นี้ค่ะ
อ๋อทำไมเหรอคะลูกค้า
อ่าก็พกเงินมาแค่สองร้อยค่ะ
อ๋อค่ะ
ถุงก็ไม่เอาค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะได้ค่ะ
ต้องถอดรองเท้าด้วยเหรอ พี่คะ หนูฝากซื้อน้ำหอมมาดามฟินหน่อยค่ะ พอดีรองเท้าหนูถอดยาก
อ๋อได้ได้ได้
นี่ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ฮะ แถมโลชั่นด้วยเหรอ คิดเงินค่ะ
ตังทอนสามร้อยห้าสิบเอ็ดจ้า
อ่ะ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปเลือกของพี่ต่อ
ขอบคุณมากนะคะพี่
เราจะพาไปดูสินค้าที่ทางร้านแพ็คบ่อยแพ็คทุกวันลูกค้าออเดอร์เข้ามาไม่หยุดแท้แดหนีไม่พ้นเลยก็ต้องเป็นศรีจันทร์ตัวนี้เราลงไว้ให้ทั้งแบบกล่องและแบบซอง น้องเป็นมอยเจอไรเซอร์เนื้อเจลที่มีความบางเบามาก ใช้ได้ทั้งคนผิวมันผิวแห้ง หรือคนที่เป็นสิวก็ใช้ได้ค่ะ น้องจะช่วยเติมน้ำให้ผิวและกักเก็บความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ตัวนี้ลูกค้าก็ออเดอร์เข้ามาไม่หวั่นไม่ไหวเป็นโลชั่นกันแดดนีเวียของเรานั่นเอง เขามีกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกแล้วที่ทุกคนถูกใจน้องเขาน่าจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นกันแดดที่เนื้อบางเบามาก ไม่มีความเหนียวเลย และเจ้า cleansing ของเราก็คงหนีไม่พ้นการนิเย่ไมเซล่าน้องเป็นสูตรที่ช่วยดูแลปัญหาสิวและยังทำความสะอาดเมคอัพได้อย่างสะอาดหมดจด ใครอยากได้ไปครอบครองพิกัดตะกร้าส้ม ติ๊กต็อก เลยจ้า
เอ้า อะไรเนี่ย มาจอดขวางกันอย่างเงี้ย จะออกได้ยังไง เอ้า ล็อกคออีก มาจอดขวางก็ยังล็อกคออีกเนาะ โทษนะคะ สกูปปี้คันสีดำของใครคะ
ของฉันค่ะ ทำไมคะ
มันจอดขวางรถฉันอยู่ค่ะ กรุณาไปขยับให้ด้วยนะคะ ที่จอดก็มีเยอะแยะ มาจอดขวางคนอื่นทำไม
ก็ตอนฉันมารถมันเยอะไม่มีที่จอด
ไม่มีที่จอดก็ไม่ต้องจอด เสียเวลามาก
ใจร้อนจังเรื่องเล็กๆก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่
ในที่สุดเราก็เจอรองพื้นที่กันน้ำกันเหงื่อได้ดีจริง บอกเลยว่ารอดผิว matte ติดทน เป๊ะสุดต้องยกให้รองพื้นมินเล่ตัวนี้เลยค่ะ เนื้อ บี บี บางเบาไม่หนาโบ๊ะจนเกินไป และที่สำคัญเกลี่ยง่ายมาก ไม่เป็นคราบ ออกแบบมาเพื่อการปกปิดโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นสิวรอยสิวจุดด่างดำเขาปิดได้เนียนกริบเนื้อครีมเวลาที่เขาเซ็ตตัวแล้วไม่มีความเหนียวเลย เป็น บี บี ที่เนื้อ matte สบายผิวมาก คุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้ทั้งวัน ไม่ว่าจะเจอสภาวะแบบไหน แต่หน้าเราก็ยังรอดค่ะ และยังสามารถปกป้องผิวจากแสงแดดได้ด้วย เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สองบวก ใครที่กำลังมองหา บี บี เน้นปกปิดกันน้ำกันเหงื่อจิ้มตะกร้าสีส้มด้านล่างเลยค่ะ
ป้าโนค่ะ ขอเบิกเงินหน่อยค่ะ
อะไรเงินเดือนเพิ่งออก
อ่ะเงินเดือนออกแต่ว่าหมดแล้วเลยจะมาเบิกอะค่ะ
ไม่ได้ เงินเดือนเพิ่งออกมาเบิกตอนนี้ก็เสียระบบหมดสิ
ก็ได้ค่ะ
พี่หมวย ต่อไปนิวจะไม่เบิกเงินแล้วนะ
พี่ก็เหมือนกัน
ป้านกใจร้ายมาก
เด็กๆ วันนี้ครบรอบเบิกเงินแล้วนะ ใครจะเบิกเท่าไหร่ก็แจ้งยอดมานะ
ไม่เบิกหรอกค่ะป้านก
อ่ะนิวล่ะ
ไม่เบิกค่ะ
เออเว้ยดีเว้ย ไม่เบิกก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวป้าจะไปชงกาแฟละ
ยาย ทำไมป้านกไม่ง้อเราเลยล่ะ
เงินไม่เหลือแล้วนะเนี่ย ไม่มีสักบาทเลย
แล้วจะทำยังไง
ดีสุดหน้า
แม่ค้าคิดตังค่ะ
ค่ะ
ของที่ร้านนี้เยอะดูน่าซื้อดีนะคะ
ขอบคุณนะคะ
แม่ค้ามีกันแดดเจลลี่ไหมคะ
คิดเงินค่ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนใหม่นะคะ
ของหนูเอาเท่านี้ค่ะ คิดเงินเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คิดเงินเลยค่ะ
ทั้งหมด สามร้อยแปดสิบบาทค่ะคุณพี่
เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะคุณน้อง
คิดเงินเลยนะคะ
ค่ะ
ฮะ รถมะเหมี่ยวพังแล้วทำไมพี่พรต้องซ่อม
พี่เป็นคนขี่ไปค่ะแล้วมันพังพี่ต้องรับผิดชอบ
แล้วพี่พรจะเบิกเท่าไหร่ล่ะคะ ที่เบิกไปมันก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าค่าซ่อมมันเท่าไหร่ถ้าไม่เหลือให้พี่เบิกพี่ขอกู้เจ๊ก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวจะรีบหามาคืนให้
เอาอย่างนี้ละกันค่ะ เดี๋ยวเจ๊จัดการให้ แล้วค่าซ่อมมันเท่าไหร่พี่พรค่อยหามาคืนให้เจ๊ทีหลังนะคะ
ได้ค่ะเจ๊ขอบคุณมากนะคะ
จะได้ซ่อมรถฟรีละ ไม่เสียตังค์สักบาทนะ
ช่วยมาดูรถที่ร้านให้หน่อยได้ไหมคะ พอดีรถพังอะค่ะ
รถคันไหนมีปัญหาครับ
อ๋อ คันสีขาวนี่เลยค่ะ เช็คดูให้หน่อยค่ะว่ามันเป็นอะไร
เฮ้ย เจ๊ครับ น้ำมันเครื่องแห้งเลยนี่ น่าจะไม่เปลี่ยนมาสี่ห้าเดือนแล้วนี่
แล้วแบบนี้ค่าซ่อมประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่าซ่อมน่าจะหลายพันอยู่นะครับ
มะเหมี่ยว ค่าซ่อมรถน่ะหลายพันอยู่นะ จะจ่ายเองหรือจะให้เจ๊ออกให้ก่อน
ค่าซ่อมรถก็หักกับพี่พรสิคะ เพราะว่าพี่พรบอกว่าจะเป็นคนรับผิดชอบ
ช่างเขาบอกว่าเป็นเพราะหนูไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาหลายเดือนค่ะ
เออ
นิวแม่จะออกไปตลาดจะกินอะไรไหมลูกเดี๋ยวแม่จะซื้อมาฝาก
อะไรก็เอามาเถอะ อย่าถามมากได้ไหมรำคาญ
นิวแม่ซื้อแตงไทยมาฝาก
หนูจะกินแตงโม หนูไม่ได้อยากกินแตงไทย หนูไม่กินไม่กินจะกินแตงโม แม่เห็นกางเกงสีดำของหนูไหม
แม่เอาไปซักให้อยู่ลูก
ซักทำไมหนูจะใส่อยู่
แม่เห็นมันเปื้อนแม่ก็เลยเอาไปซักให้
หนูจะใส่วันนี้หนูจะใส่ตอนนี้ ไปเอามาให้หนูเลยทำให้มันแห้งด้วย
เป็นอะไรถึงได้หงุดหงิดขนาดนั้นนิวเดี๋ยวแม่เข้าไปซื้อแป้งร้านนี้ก่อนนะ
โอ๊ยแล้วทำไมเข้าไปนานจังเนี่ย โอ๊ยหงุดหงิด
เอลิทแฟรี่วิงแถบกาวแน่นสัมผัสนุ่มหูยาวยี่สิบห้าเซนติเมตรเลย
แม่ทำอะไรอยู่หนูรอนานแล้วนะเนี่ย
อ่ะลูกเอาไปใช้ ไปลูกเหนื่อยไหมเดี๋ยวแม่พากลับบ้านนะ
หนูยังไม่อยากกลับบ้านเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่าแม่
อืม